สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ทุกคนแซ่บอีกแล้วพี่น้องแซ่บอีกแล้ววันนี้พี่น้องโอ้ย นะครับมาพี่น้องกุ้งเต้นพี่น้องต้องจะเต้นแน่บ่เต้นแน่ตอนซื้อมากนะครับไปซื้อตลาดมาพี่น้อง มาพี่น้องโอ้ย ทำยังไงครับ อือหือ อืม อืมเจ๋งครับพี่น้อง อืมเจ๋งครับ ซื้อมาจากตลาด ไหลปลาไม่ให้กินพี่น้องหาแนวแซ่บมากินด้วยกันนะครับอยากฝากพี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับเบิ้มกินแซ่บได้พี่น้องอืมอาหารอีสานพี่น้อง มีทุกมื้อครับ อืม ไม่ทุกพี่น้อง อืมมันเศร้าเต้นเลยพี่น้อง อ่ะ คำนี้พี่น้อง เพื่อพี่พ่อน้องครับ อืมหือ แซ่บพี่น้อง อืม เอามาสู่พี่น้องกินกุ้งเต้น ขอโทษหลายๆนะครับ มาแล้วไปแกงทำไมอยู่พี่น้อง แกงทำไมอยู่ทอดไก่ตำบักเฮ็ดตำบักหุ่งพี่น้อง อืม แซ่บครับ อืม หมูมากพี่น้อง ในส่วนอืมผมพอดีอีหลีพี่น้องแซ่บ แต่กินกุ้งเต้นมากพี่น้อง มาพี่น้องเพื่อพี่พี่น้อง อืม อืมคำยังไงครับ พี่น้อง ซื้อมา ห้าสิบบาทครับ อืม วันนี้มากินอยู่กรุงเทพครับก็เลยเลยซื้อพี่น้อง อืม เราทำให้เห็นคลิปด้วยพี่น้อง มันอยู่สายจังหวัดใดนะครับฝากพี่น้องคอมเมนต์น้ำด้วยครับเพราะว่าในประเทศนอกประเทศ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเฮาครับพี่น้องส่วนบ่กินนะครับพี่น้อง เมื่อคนมุกดาหารก็เอาแต่ว่ามื้อนี้กินอยู่กรุงเทพแล้วพี่น้อง อืมมา อืม แซ่บเก่าพี่น้อง กะเพราหลายอย่างนะครับ อืม อืมน้อง ข้อแบบนี้นะพี่น้อง เอาสับอิ่มนะครับมื้อนี้ก็ เริ่มที่แรกก็ต้อง ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆครับ สำหรับผู้บอกกินนะกินดิบนะพี่น้องกุ้งเต้นอีสานบ้าน ผมมุกอาหารกินกันนะครับนะครับ ขอโทษกับกิริยาท่าทางครับในการกินถ่ายบอสุภาพประการใดครับมื้อนี้ฝากพี่น้องไว้ตัวนี้ครับมื้อหน้าสิหาแนวแสบๆมาสู่พี่น้องกันไหมครับมื้อนี้สวัสดีครับ